นักประจักษ์ค่า อบรมเว็บไซต์สหวิชาสำเร็จ ผล ได้พบเพื่อนครูอาจารย์สรานกมล ได้ ฝึกฝน ทักษะ วิชา การ ได้เรียนรู้วิธีการทำเว็บไซต์ ร่วมแรงใจ อีแมกกาซีนสมัครสมาน ได้ฝึกทำบล็อกบทความอย่างเชี่ยวชาญ สมัครสมาน ร่วมสนุก ทุกเว ลา ได้ร่วม งานรื่นเริงบันเทิงสุขได้ร่วมสนุก โรงลำลำหัน สา จะจดจำวันวานที่ผ่านมา โอกาสหน้า คงได้พบประสบ การณ์ ขอ ขอบคุณ วิทยากรผู้ทำงานได้ประสานการอบรมบ่มสร้างสรรค์ ขอให้ท่าน พบความสุข ในทุกวัน มีทรัพย์อนันต์เกียรติยศ ปรากฏ ไกร
เป็นความประทับใจที่ถ่ายทอดของ